สวัสดีครับหากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดชัยยันชี้ยกนี้สารตัดสินลุงตู่อยู่ต่อแต่ยกหน้าประชาชนจะตัดสินศาสตราจาร,ราย์ดรชัยยันชัยพรนักวิชาการคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์ Post, ข้อความผ่าน a c e b o o k ส่วนตัวเขียนข้อความแสดงความคิดเห็นหลังสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีอย่างไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญโดยศาสตราจารย์ดรชัยยันระบุว่ายกนี้สารรัฐธรรมนูญให้พลเอกประยุทธ์ไปต่อแต่ยกหน้าประชาชนจะตัดสินโดยก่อนหน้าการวินิจฉัยศาสตราจารย์ดรชัยยันร,ระบุว่าหากสา,ารตัดสินให้ลุงตู่ไม่ได้ไปต่อหรือไปต่อ วงเล็บแค่ไหนก็ตามก็มีมีอะไรวุ่นวายทั้งนั้นเพราะหลังยุบสภาเสียงประชาชนจะตัดสินต่อมาหลังสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยศาสตราจารย์ดรชัยยันโพสตเข้าความอีกว่าลุงตู่อยู่ต่อได้ตามกฎหมายตามคำตัดสินสารยกหน้าประชาชนตัดสินครับโดยผู้ติดตามรายหนึ่งได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าคงไม่เสนอตัวและ้วละมั้งครับอายุนายกรัฐมนตรีน่ะไม่พอ ทำให้ศาสตราจารย์ดรชัยยันแสดงความคิดเห็นว่าควรจะวางมือในขณะที่ยังมีโอกาสที่ดีนอกจากนี้ศาสตราจารย์ดรชัยยันยังระบุข้อความอีกว่าลุงตู่ควรจะประกาศยุติบ,บทบาทหลังยุบสภาและใช้เวลาที่เหลือนี้ทิ้งทวนสะสางสร้างสรรสิ่งที่นักการเมืองที่ห่วงเสียคะแนนเสียงทำไม่ได้ก่อนหน้านี้ศาสตราจารย์ดรชัยยันได้โพสต์ข้อความถึงกรณีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพระเด็ประยุทธจ์จันโอชาว่า ฟ๋าเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีมา8ปีถึงพศ2531นักวิชาการ99คนเข้าชื่อกันในนามดีกา99ป๋าเปรมรับฟังและยุติบทบาททางการเมืองป,ป๋าเปรมรับฟังเสียงนักวิชาการ99คนเมื่อปี2531ลุงตู่คนฟัง99ปัญญาชนชนชั้นนำขณะนี้ด้วยนะครับเรากำลังคิดกันว่าถ้าผู้นำดีก็ให้อยู่ ไปด้วยไม่มีวาระใช่ไหมครับรัฐธรรมนูญกำหนดให้นายกรัฐมนตรีไม่เกิน8ปีจะตีความอย่างไรไม่สำคัญเท่าลุงตู่กำหนดตัวเองความคืบปน้าล่าสุดทนายอานนท์ได้กลิ่นลางคนไม่รอเลือกตั้งรวมความเคลื่อนไหวแกนนำหลังประยุทธ์ได้ไปต่ออีก30กันยายนสืบเนื่องจากตุลาการสารรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัย เรื่องการปรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ยังไม่ครบ8ปีตามรัฐธรรมนูญมาตรา158วรรค4ี่กำหนดไว้โดยชี้ว่าให้เริ่มนับวาระนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ2560จึงให้ยกคำร้องดังกล่าวและให้พลเอกประยุทธ์กลับมาปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังมีคำตัดสินให้พลเอกประยุทธ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้แกนนำนักเคลื่อนไหวต่างโพสต์ภาพและข้อความแสดงความคิดเห็นต่อกรณีดังกล่าวอย่างต่อเนื่องอาทิเช่นนายอัธพลบัวพัดหรือครูใหญ่หัวหน้าพักก้าวล่วงระบุข้อความว่าซื้อหวยแม่นอย่างนี้คงรวยไปแล้วนายพริชชีวารักษ์หรือเพนกวินโพสต์ข้อความสั้นๆในช่วงรอรุ้นผลว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ โดยเมื่อทราบผลโพสต์ข้อความอีกครั้งว่าบัดซบพร้อมแต่งบทกรนความว่าด้านต่อไปอย่าได้ถอยก้าวคนคอยถูไถให้อยู่รวมพลังกูและพวกกูเราสู้เพื่อความอายุติธรรมขณะที่นายอนนนนำพาทนายความสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ภาพเซลฟี่ขณะทําสายตามองบนก่อนโพสต์ข้อความอีกว่าเรามองไปที่การเลือกตั้งเพื่อเอาประยุทธ์ออก แต่ทำไมผมกลับรู้สึกได้ว่ากระแสม็อบมันจะขึ้นแปลกลางสังหรณ์ผมนะ่ะอาจจะผิดก็ได้เพราะตอนแรกคิดว่าคนจะรอเลือกตั้งแต่ตอนนี้ผมมีลางสังหรณ์ว่าคนจะไม่รอด้านนายจตุพัฒ์บุญพัทรรักษาหรือภัยดาวดินแกนนำกลุ่มะรุฟ้าโพสต์ข้อความว่าประยุทธ์ออกไปนายก8ปีก่อนโพสต์ภาพตนเองขณะทำท่า ซือโทรศัพท์มือถือพร้อมข้อความว่าฮันโลช่วยมาคุมพฤติกรรมหน่อยหลายปีละในส่วนของนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุง้งโฆษกกลุ่มราษฎรแชร์ถแถลงการราษฎรและเครือข่ายกรณีสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอุ้มนายกเทื่อนพร้อมโพสต์ข้อความหลายโพสต์ภายหลังทราบผลวินิจฉัยอาทิเช่น ดำทั้งแผ่นดิน1สัปดาห์เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้8ปียังไม่พอจะอยู่ถึงปี68เลยใช่ไหมคะประยุทธ์รวมถึงโพสต์ที่แชร์สเตตัสจากเพจประยุทธ์จันโอชาซึ่งมีการปิดไม่ให้สามารถแสดงความคิดเห็นได้นางสาวปนัสยาระบุว่ากล้าเปิดคอมเมนต์หน่อยสิคะแล้วเขียนโพสต์ยาวขนาดนี้นะ่ะลงเร็วขนาดนี้มีร่างไว้อยูะแล้วแหลคะค่ะดูออก ล่าสุดเวลา19เนก33นาทีนางสาวปนัสยาทวีทข้อความอีกว่าก็ถือว่าสารรัฐธรรมนูญได้สรุปให้แล้วนะคะว่าก่อนปี60ประยุทธ์คือกบฏจ้าไม่ใช่นายกความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองปัจจัยการเมืองสถานการณ์30กันยายนท่าทีของรัศดรคำประกาศของรัศดรเป็นคำประกาศในลักษณะเตรียมพร้อมในทางการเมือง เป็นการเตรียมพร้อมเพื่อการรับมือกับสถานการณ์อ่านคำวินิจฉัยของพระเด็กประยุจจรโอชาในวันที่30กันยายนสวนกับคำเตือนจากนายชัยวุฒนาคมานุรสรณ์โนกับเขมเชื่อมั่นที่ออกมาจากพระเด็กประวิทย์วงสวรรค์และผูเดกสุพจน์มาลานิยมว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยและราบรื่นวันที่30กันยายนจึงร้อนขึ้นมาโดยพลัน จะประเมินความเชื่อมั่นของพอเดกประวิทย์วงสุวรรณต่อวันที่30กันยายนอย่างไรในเมื่อไม่เพียงแต่พเดกประวิทย์วงสุวรรณจะยืนยันในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีหากยืนยันในฐานะรองนายกรัฐมนตรีโดยมีพเดกสุพจน์มาลานิยมเลขาธิการสอมอชอรับรองแม่นายชัยวุฒนาขมานุสรจะออกมาตีปลาหน้าใสในลักษณะป้องปรามทางการเมืองว่าระวังอาจไม่ได้เลือกตั้งกระนั้น ดูเหมือนรัศฎรจะไม่เห็นด้วยเพียงคำประกาศของรัษฎรผ่านโซเชียลมีเดียเหตุใดจึงต้องให้ความสำคัญคำตอบที่1มิได้ปรากฏเพียงคำประกาศของรัษฎรหากแต่มีการขานรับโดยกระบวนการของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเพียงเท่านี้บรรกาศตลอดปี2 5 6 3ก็หวนคืนมายิ่งกว่านั้นน้ำเสียงของรัษฎรประกาศมาอย่างเด่นชัดว่าหากคำวินิจฉัย เป็นไปในแบบที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาได้ไปต่อก็ไม่สบอารมณ์เมื่อไม่สบอารมณ์แล้วสถานการณ์จะเป็นเช่นใดท่วงทีและลีลาจากคำประกาศของรัศดรก็เป็นการชี้ทิศทางการเคลื่อนไหวปองเงื่อนอยู่ตรงที่ยังไม่มีคำตอบอย่างแน่ชัดว่าคำวินิจฉัยของตุลาการสารรัฐธรรมนูญจะดำเนินไปอย่างไรนี่คือปัจจัยทำให้วันที่30กันยายนมีความร้อนแรงความคืบหน้าล่าสุด จบแล้วครับเจ้าน่ายสมชัยโชบันทึกกรทรมีชัยสุพจน์ความเห็นวาระนายก8ปีคุณสมชัยศรีสุธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตอโพสตข้อความผ่าน a c e b o o k ถึงบันทึกการประชุมของขคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญว่ามาค้นบันทึกการประชุมกรรมการร่างรัฐธรรมนูญให้เห็นกับตาตัวเองหอสมุดรัฐสภาอยู่ที่ชั้น9อาคารกลางของรัฐสภา ยังไม่ค่อยมีคนมาใช้บริการนักเนื่องจากทางเข้าซับซ้อนและประชาชนทั่วไปอาจไม่สะดวกในการเข้าพื้นที่รัฐสภาใหม่เอกสารบันทึกการประชุมของกรทมีก o พปี้เดียวเย็บปกแข็งจำนวน11เล่มเป็นบันทึกครั้งที่1ถึงครั้งที่485หนักเล่มละราว3กิโลกร,รมัมส่วนเล่มที่อยากดูเป็นปกอ่อนสีเหลือง ของการประชุมครั้งที่486ถึง501ที่แยกออกมาต่างหากบันทึกการประชุมครั้งที่500วันที่7กันยายน2561เริ่มประชุมเวลา13.40นาทีมีกรรมการเข้ามาประชุม19คนในวาระที่3เป็นเรื่องการพิจารณามีมาตราที่นำเข้ามาสู่การพิจารณาคือมาตรา 158, 161, 171, 174, 175, 176, 177 179, 180, 182และ183ในส่วนของมาตรา158ที่ว่าด้วยการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีห้ามเกิน8ปีนั้นอยู่ในหน้า2 6ถึง6มีผู้อภิปรายและมีการมติทางนี้หากนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันที่รัฐธรรมนูญ2560ประกาศใช้บังคับเมื่อประเทศไทยยังคงมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพร,พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ก็ควรนับระยะเวลาที่ดํารงตําแหน่งดังกล่าวรวมเข้ากับระยะเวลาที่ดํารงตําแหน่งตามรัฐธรรมนูญ2 5 6 0ด้วยสุพจน์ไข่มุกรองประธานกรรมธิการคนที่1ห,หน้าที่3เมื่อพิจารณาบทเฉพาะการในมาตรา264วรรคหนึ่งบัญญัติว่าให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนหน้าประกาศใช้รัฐธรรมนูนนี้เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ จนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่ภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญน,นี้จะเข้ารับหน้าที่และให้นำความในมาตรา263วรรค3มาใช้บังคับแก่การดำรงตำแหน่งด้วยด้วยอนุโลมการบัญญัติในลักษณะดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าแม้จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่ก่อนวันที่รัฐธรรมนูญน,นี้บังคับใช้ก็สามารถนับรวมระยะเวลาดังกล่าว รวมกับระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ2560ได้ซึ่งเมื่อนับรวมระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องมีระยะไม่เกิน8ปีนายมีชัยรุชุพันธ์ประธานกรทหน้า3-4ได้กำหนดหลักการใหม่เกี่ยวกับการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการนับระยะเวลากล่าวคือการนับระยะเวลา8ปปีนั้นไม่บุคคลใน,นกล่าว จะไม่ได้มีการดํารงตําแหน่งนายกรัฐมนตรีติดต่อกันก็ตามแต่หากรวมระยะเวลาทั้งหมดที่ดํารงตําแหน่งนายกรัฐมนตรีของบุคคลดังกล่าวแล้วเกิน8ปีก็ต้องห้ามมิให้ดํารงตําแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่อย่างไรก็ตามได้กําหนดข้อยกเว้นไว้ว่าการนับระยะเวลาการดํารงตําแหน่งนายกรัฐมนตรีในระหว่างรักษาการภายหลังการพ้นตาแหน่งจะไม่นํามานับรวมกับระยะเวลาการดํารงตําแหน่งของ นายกรัฐมนตรีดังกล่าวการกำหนดระยะเวลา8ปีไว้ก็เพื่อมีให้เกิดการผูกขาดอำนาจในทางการเมืองยาวนานเกินไปอันจะเป็นต้นเหตุการเกิดวิกฤตการทางการเมืองได้มติที่ประชุมกรทหน้าที่6เลิกประชุม16.40นาฬิกานาทีบันทึกการประชุมครั้งที่501วันอังคารที่11กันยายน2561เริ่มประชุมเวลา14นาฬิกนาที มีกรรมการเข้ามาประชุม18คนระเบียบวาระที่2รับรองบันทึกการประชุมคณะกรรมการมีมติรับรองบันทึกการประชุมครั้งที่497วันอังคารที่28สิงหาคม2 5 6 1ถึงครั้งที่500วันศุกร์ที่7กันยายน2 5 6 1ที่คณะอนุก,กรรมการพิจารณาตรวจบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมตรวจทานแล้วโดวยไม่มีการแก้ไขวงเล็บหน้า2 เลิกประชุมเวลา16นากหนาทีจบแล้วครับเจ้านาย